นี่เธอโดนคนอื่นทำร้ายมาไม่มากพออีกเหรอ แล้วทำไมเธอจะทำร้ายตัวเองซ้ำๆอีกอะ อ่ะนี่เหมย
รู้จักชื่อเราได้ไงอะ
ก็วันที่เธอหมดสติไปพี่ชายเธอเป็นคนพาเธอมาหาเรา แล้วเราก็ พาเธอมาส่งที่โรงพยาบาลนี่แหละ
เราดูน่าสมเพชมากเลยใช่ปะ
พวกคนที่มันน่าสมเพชอะ คือพวกที่มันขายยาต่างหาก เธอไม่ใช่คนที่น่าสมเพชหรอก เป็นไง
ขอบคุณนะ
เหมยก็ สู้ๆนะ กินเยอะๆด้วย โอเคเปล่า เดี๋ยว เราไปทำงานละ